กวักมรกตด่างค่ะ อันนี้ก็ ลายสวยมากเลยค่ะ ลาย มีต้นลูกเล็กๆด้วย ยังไม่ได้แยกค่ะ ยังไม่แยกเลย มีตรงเผือกด้วย นี่ก็คือกระถางที่แยกออกไปแล้วนะคะ กระถางใหญ่ ก็จะมี เขียวแซมขึ้นมาบ้าง เคยขายไปแล้วค่ะ ดูฝั่งนี้ค่ะ เอาใบค่ะ ใบของเขา เอาใบมาปักชำ ก็นานเหมือนกัน ใช้เวลานานเหมือนกัน อันนี้ปีกว่าแล้วค่ะ ต้นเขาเพิ่งจะโต ขึ้นมา กระถางพวกนี้ปีกว่าแล้วนะคะ ถ้าเป็น ไม้ด่างนี่เขาก็จะโตช้าหน่อย กวักมรกตด่างนี่โตช้าค่ะ ดูนะคะ ดูที่ลำต้นของเขาถ้า ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ก็แสดงว่ากิ่งนี้ด่างค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กวัก มรกตเขียวก็มีค่ะ นี่ก็คือกวักเขียวค่ะ กวักมรกตเขียวรู้สึกว่าแน่นมากเลยกระถางนี้ กระถางใหญ่แน่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชม กวักมรกต ด่างกันต่อนะคะ ว้าวสวยเลยค่ะแข็งใหญ่ มากเลย เดี๋ยว ใบนี้ก็สวยค่ะ ใบนี้ข้างหน้านี้ ส่วนข้างหลังของเขาก็จะเป็น สีเขียวค่ะ ด้านหน้าเป็นสีเหลือง ด้านหลังก็จะมีสีเขียว มีแต่ลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ลายทิพย์ๆทั้งนั้นเลย กวักดำค่ะ ขยายออกมาแล้ว อันนี้กวักมรกตด่างค่ะ เอาต้นเล็กของเขามาลองเพาะดู แยกออกมาจากกอต้นใหญ่นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้กวักดำ กวักดำนี้ ก็โตช้าเหมือนกันนะคะ กวักดำ กวักดำ กวักด่าง แล้วก็อีกอันหนึ่ง กวักมรกตแคะ นี่ก็จะโตช้าเหมือนกัน อันนี้กวักดำค่ะ กวักมรกต ใบจะเล็กๆหน่อย เหมือนกับตอนที่ซื้อใบมาแรกก็จะขนาดนี้นะคะ ที่เป็นรอยตั๊กแตนนะคะ ตั๊กแตนมากัดกิน โอ้ เสียดายมากเลย เมื่อเขาเล็กๆ เขาก็จะเป็นสีขาวเขียวๆแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าโตขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เขาก็จะเริ่มเป็นสีดำ สีดำถึงดำนิลเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเห็นไหม แก่แล้วเนี่ย ขยายพันธุ์มันก็ยากอยู่ เขาโตช้านะคะ โตช้า พวกกวักดำกวักด่างจะโตช้า เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ